เฮ้ยมาดูเว้ยรู้สึกว่าแข่งเอได้ท้ายนะ แล้วแข่งบีมาดู
ต้องลุ้นต้องลุ้นครับต้องลุ้น
ต้องลุ้นเพราะว่าสูสี มองกันแล้วครับมองกันแล้วมองกันแล้ว โอ้มีมอง
มาดูไฟครับมาดูไฟมาดูไฟครับกระพริบโอ้ด้
จำเลือง โอ้โห
A เข้าไปนะครับ
านซ้ายชนะนะครับ
A เข้าไป
ช่างอะไรช่างเกมพัทลุงเหรอเข้าเหรอโอเคพี่รอ
ก็เป็นเบอร์ 4ที่เข้าไปนะครับ
มาดูนะครับช่างเอกนะครับคนขับชื่อแบงค์นะครับมาดู เอาละ
14 วิครับไม่เกิน14 วิ
มาเลยครับ
เอ๊ะเห็นไหมเราดูว่าตาว่านี่ครับชนะแน่นอนเลยนะครับรอบนี้
MSX นะครับ MSX กับ KR มาเลย MSX KR มาได้เลยนะครับมาได้เลย
ต้องดู ไฟครับดูไฟ ดูไฟโอ้
นำรถมาเลยครับ MSX
นะครับ ช่าง
หมายเลข
KR
เกมชนะนะครับ
3 ครับ กับ
MSX KR ครับมาเลยนำรถมารอเลยครับ MS